สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อากาศดีนะ ว่างๆ ก็เลยมา test นะครับ คันตกกุ้ง Black Panther ด้ามกลมนะครับ ขอแซงคิวคันอื่นก่อนนะ เพราะว่ามีคนบอกมาเยอะนะ ให้เอาคันนู้นมา คันนี้มา แต่ว่าคันนี้พอดีจังหวะกระแสกำลังมา ก็เลยมีอยู่หนึ่งคันพอดี เดี๋ยวเอามา test ให้ดูกับ Black Panther หนึ่งจุดแปด ด้ามกลม ค่ายโปกีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะกับการพูดถึงและรีวิวคันในรูปแบบของผมนะ ย้ำนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกอืมมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันรู้สึก ยังไงมันอย่างงู้นมันอย่างงี้นะ <laughs> สรุปมันยังไงวะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูที่บอกกันนะครับ กับ Black Panther หนึ่งจุดแปด ด้ามกลม
Everybody there.
เรามา ถึงที่หน้าบ่อแล้วนะครับ คันนี้นะที่เราจะมา มาว่ากันในวันนี้นะครับ Black Panther หนึ่งจุด แปด ด้ามกลมนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะเอาคันนี้มาเทสนะครับ แล้วเราก็ มาพูดถึงมันหน่อยว่า เวทมันเป็นยังไงนะ ความรู้สึกมันเป็นยังไง เพราะว่าเห็นช่วงนี้ในกลุ่มคนเขา หากันเยอะนะ คันนี้เป็นระยะ หนึ่งจุดแปด ผมไม่ได้ใช้คัน หนึ่งจุดแปด นานมากแล้วนะ ปกติส่วนตัวผมเล่นแต่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เด้ง นะครับ อันนี้นะ ผมยังไม่ได้ตกไม่ได้อะไรนะ ลองมา เขย่าเด้งดีนะครับ ส่วนตัวนะ เด้งแต่ไม่ได้ถึงกับ กับย้วยมากนะครับ แต่รู้แหละว่าเด้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนประกอบชุดหน่อยว่า หลังจากมันโดนกุ้งอ่ะ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะครับ กับ Black Panther หนึ่งจุดแปด โอเค เดี๋ยวมาว่ากันครับ โอเค ไม้แรกลงไปแล้วนะครับ ใช้เหยื่อเหมือนเดิม หัวใจไก่นะครับ มารอดูหน่อยว่าเวทมันเป็นเป็นยังไงอ่ะเหมือนทุ่นมันลงนะ เหมือนทุ่นมันเดินนะป่ะ หรือว่าผมวัดน้ำไม่ดี ผมไม่ได้ใช้คัน หนึ่งจุดแปด นานมากนะ อันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ที่ผมไม่ได้จับมา น่าจะเป็นปีเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้แต่ หนึ่งจุดห้า อย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้เหมือนมันมีอาการนะ ผมก็เลย หลอนนะครับ หลอนนะ ลองดูหน่อยว่า เวทมัน มันจะเป็นยังไงนะครับกับ หนึ่งจุดแปด ด้ามกลม Black Panther ครับขอแซงคิวคันอื่นก่อนนะเพราะว่ามีหลายคนให้เอารุ่นอื่นมาแต่ว่ารุ่นอื่นที่ว่าน่ะบางคันผมไม่มีนะก็เลยต้องขอยืมคนอื่นเข้ามาอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง เลยเอาของที่มีก่อนแล้วพอดีจังหวะไอ้รุ่นเนี้ยเห็น เห็นเขาว่ากันว่า <laughs> ออกตัวไปก่อนจะได้ไม่ต้องโดนด่า เห็นคนเขาอยากดูกันเยอะนะครับในกลุ่มนะ ก็เลยเอามาใช้ให้ดูหน่อยว่ามัน feel มันจะเป็นยังไง อืมรอดูตัวแรกอยู่นะ มีกุ้งแบบไม่รู้นะครับ <laughs> อุ้ยกี่โมงละ ผมมาถึงที่บ่อเอาทำไมหน้าจอผมมันเป็นแบบเนี้ย บ่ายสองสี่สิบ มารอดูว่าวันเนี้ยสักชั่วโมงนิดๆมันจะได้มาพูดถึงตัวกุ้งถึงตัวคันน่ะ <laughs> สักกี่ตัว เลยแล้วเดี๋ยวมาว่ากันกับกุ้งตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมตัดภาพมาให้ดูนะเพราะว่า ทำไมทุ่นมันเดินไปทางซ้ายเห็นไหม <laughs> มันเดินไปทำอะไร เดี๋ยวผมลองล่อนสวนมาดูด้วย อืม ไม่มีอะไรเลย อืม เงียบกิ๊บนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวรอตัวแรกมันมาเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับเดี๋ยวผมจะลองมันลงตรงๆเลยนะ ยกตรงๆเด้ง ผมจะไม่พยายามเก็บมาวัดขึ้นนะผมพยายามจะล้างให้มันตึงแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันรู้สึกยังไงบ้างนะ ตรงปลายสายเนี่ย เนี่ยตึงนะ กึดกึด กึดกึด เคาะ อยู่อู้ใช้ได้นะ มัน เรียกยังไงอะเมื่อกี้ผมล้างตึงมากนะแต่ว่ากุ้งมันยังไม่ปล่อยเลยอะ ก็เป็นไปได้นะว่ามัน มันก็คือ ยู แอล นะครับมันคือคันอ่อนนะเวทมันเป็น ยู แอล นะครับก็ขอจัดมันอยู่ในหมวด ยู แอล ไปแหละ เมื่อกี้ล้างจนจนปลายคันมันโค้งเลยนะแต่ว่ากุ้งก็ยังไม่ปล่อยมันเหมือนกับมันก็ยังไม่ได้รู้ตัวแหละว่ามันจะโดนนะครับอืม เออใช้ดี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 กุ้งใช้ดีด้วยไม่เล็กนะ กุ้งไม่เล็กนะครับก็ เก็บได้สบายสบาย อืมใช้ได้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 ตัวแรกมาเร็วนะ ดูไซส์กุ้งนะครับแล้วก็คันก็สามารถเอากุ้งขึ้นได้ถามว่าเร็วไหมผมไม่ได้งัดด้วยนะ ก็คือตกเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับรอจนกุ้งหัวโผล่แล้วกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องงัดมันเข้ามานะ ตัวแรกผ่านเดี๋ยวผมเอาใส่ตะกร้าก่อน จะเวทใช้ได้เลยเมื่อกี้นะครับเท่าที่ลองชั่งยาวๆนะเมื่อกี้ผมจงใจชั่งนานๆเลยอ่ะไม่ได้ มันไม่จำเป็นต้องต้องรีบวัดอ่ะ เอาเอาตะกร้าใส่ยังไงวะเนี่ยใส่ไปกุ้งกูหล่นทำไงมัน นี่นะ ก็เมื่อกี้ชั่ง ตึงๆให้มันล้างเลยอ่ะ จงใจล้างตึงๆไม่ใช่ว่าชั่งตึงแล้ววัดนะ จงใจล้างตึงๆเลยแต่ว่า เซนส์มันก็ถึงนะมันก็บอกอยู่นะว่า เบ็ดมัน โอ้ยหยิบของแป๊บนึง มันก็บอกอยู่นะครับว่า เบ็ดมันโดนอะไรสักอย่างนะมันมี กึดๆนะครับเซนส์มันจะถึงนะมันจะถึงมือเลยนะครับถ้าชั่งดีๆชั่งเนียนๆหน่อยนะไม่ต้องรีบค่อยๆยก ทีละนิดทีละนิดเซนส์มันถึงนะครับกับรุ่นนี้นะ Black Panther หนึ่งจุดแปด ด้ามกลม นี่มันมีสองระยะนะรุ่นนี้ลืมบอกนะครับมันมีทั้ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดแปด นะครับวันนี้ผมเอา หนึ่งจุดแปด มาใช้นะครับ หนึ่งจุดห้า มันขาค่อนข้างยากแล้วนะครับที่ผมก็ไม่มีด้วย อืมหายืมอยู่นะครับเดี๋ยวรอก่อนรอผู้ใหญ่ใจร้ายเขาให้ยืมก่อน เดี๋ยวลองดูตัวที่สองตัวเมื่อกี้ผมถ้าสังเกตนะผมแทบจะไม่ได้วัดเลยนะ แทบจะล้างแล้วก็ยกจาก จากเดิมที่ผมล้างจนตึงจนโค้งอยู่แล้วอะนะครับแทบจะไม่ได้วัดเลยนะ อืมใช่ดี ช่างเนียนๆอ่ะแจ๋วดี มัน เด้งขึ้นเด้งลงมันลงแช่ยาวไปแล้ว ตัวนี้ผมจะไม่วัดนะจะล้างตึงแล้วก็ยกมาตึงๆเนี่ยแหละจะลองดูว่ามัน มันเก็บหมดไหมตึงยก เห็นไหม ไม่ต้องวัด มันไม่ต้องวัดนะถ้าคันมันเป็น ยู แอล อ่ะกุ้งมันไม่รู้ตัวหรอกนะครับว่ามันจะโดนอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็นคันเวท เอ็ม แอล คันตึงอ่ะ มันล้างได้แค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ต้องรีบสับแล้วแต่ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ แต่กล้ามใหญ่ ไซส์ไม่ใหญ่ แต่กล้ามใหญ่อืม ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่แต่กล้ามใหญ่นะเดี๋ยวผมจะพาไปชั่งดูหน่อยว่าตัวนี้ หนักเท่าไหร่ โอเค มาผมจะพาชั่งดูน้ำหนักหน่อยตัวนี้ แปดสิบเจ็ดเออ ใช้ได้ นะครับไซส์ดีแต่ว่า อยากจะเจอสักร้อยเนาะอืมเราจะได้รู้ feel มันหน่อยแต่อย่างที่บอกนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ ไม่ได้วัดนะครับผมล้างให้ตึงนะครับนี่แหละข้อดีของเวท ยู แอล มันมีดี ในคนละแบบนะ เอ็ม แอล ก็ดีแบบหนึ่ง ยู แอล ก็ดีแบบหนึ่งนะครับ ยู แอล มันเป็นคน มันเหมาะกับการตกกุ้งสบายๆนะอืมไม่ต้อง ไม่ต้องไปโหดร้ายกับมันนะ <laughs> อืม เมื่อกี้ผมล้างตึงๆพอเราล้างตึงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเกสรเบ็ดอ่ะ มันจิกแน่นอนนะครับยกตรงๆได้เลยนะ แต่ถ้าเป็น เอ็ม แอล มันไม่สามารถตึงได้แบบนี้นะเพราะว่าถ้ามันล้างตึงแบบเนี้ยกุ้งมันรู้ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยมันเป็นคันที่ที่ค่อนข้างตึงไวไงมันชั่งแป๊บเดียวมันก็ตึงแล้ว แล้วพอกุ้งมันรู้ว่ามันออกแน่นะครับมันไม่เอาเหยื่อเราแน่นอนนะ ตัวที่สองผ่านโอ้วันนี้เร็วนะอืม ฝน ฝนตกนะเมื่อกลางวันก่อนออกมาผมก็นั่งคิดอยู่ ว่าจะออกมาดีไหมแต่ว่าพอดีนึกขึ้นได้นะครับว่าเราซิงนะอืมก็เลยปักตะไคร้ไปละสามกอนะครับ อืมเจอตะไคร้ผมไปแล้วเงียบกิ๊บเลยพระพิรุณเซ็ง ตะกะเบลของจริงเล่เดี๋ยวรอดูตัวที่สามมาว่ากัน เฮ้ก็ถึงเวลานะครับ บ่ายสามนะครับที่บอกเขาจะปล่อยกุ้งทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ เขาก็จะเดินไล่ปล่อยไล่ปล่อยไปของผมปล่อยไปแล้วนะอยู่ข้างหน้าผมจะแช่รอดูหน่อยว่า อืม จะปล่อยกุ้งนะเตะจุดโทษนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะกับการ เตะจุดโทษเทกุ้งไปแล้วอ่ะ แต่ส่วนใหญ่กุ้งมันลงมันไม่ได้กินหรอกนะมันจะเดินนะครับมันจะเหมือนกระจายตัวนะครับโอกาสที่มันจะเฉี่ยวโดนทุ่นอะไรมันสูง มันไม่ใช่ลงปุ๊บกินปั๊บนะน้อยนะครับที่มันจะลงแล้วมันหากินเลยอ่ะทุ่นผมมีอาการนะ ผมจะลองชั่งตึงแล้ววัดดูนะตัวนี้ โอ้หลุดนะครับมัน มันยังไงนะ เอ๊ผมจะอธิบายยังไง <laughs> อธิบายไม่ออก จะอธิบายยังไงนะ อธิบายไม่ออกมันเอาเป็นว่าผมอ่อนแล้วกันนะ มันเดินย้อนเข้าหาตัวนะครับเมื่อกี้ที่มันกดลงไปนะมันกดเสร็จมันวิ่งเข้าหาออกเลยนะเวลากุ้งมันเดินสวนตัวมันวัดค่อนข้างยากตกค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนมันเดินออกไปข้างนอกพอมันเดินเข้ามาหาเราต้อง ต้องยืนแล้วถอยหลังออกไปหน่อยนะครับหรือไม่แค่ว่ากดปลายคันลงนะมันก็องศามันไม่ได้อะ อืมหาข้ออ้าง <laughs> คนอื่นก็บอกกูตกไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมมึงตกปัญหาเยอะอยู่คนเดียวว่ากระเบล <laughs> เดินก็บอกกูไม่เห็นเป็นเลยมึงเป็นอยู่คนเดียววะ สองเลย เดี๋ยวรอดูนะครับตัวที่สามตัวนี้ผมว่าจะจะลองแค่ชั่งตึงและวัดนะครับจะไม่ได้ชั่งตึงและยกเหมือนสองตัวแรกนะเพราะว่าสองตัวแรกแล้วลองดูแล้วมัน ทำงานได้ดีเลยกับคันนี้นะ Black Panther หนึ่งจุดแปด ก็เป็นอีกหนึ่งคัน นะครับที่ควร มีเอาไว้แนะนำนะถ้าหาได้นะครับ <laughs> พูดดีทุกคันเลยอันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับในการ ทดสอบคันพูดถึงคันตกกุ้งนะครับถ้าใครชื่นชอบแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันทีนะครับก็จะประมาณนี้นะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมอาจจะออกแข่ง ช่วงวันธรรมดาก็อาจจะมานั่งตกพูดถึงคันพูดถึงทุ่นพูดถึงอะไรเรื่องชาวบ้านอ่ะพูดไปเรื่อยนะครับอืมก็อาจจะ ลงคลิปได้ อาทิตย์ละสองคลิปนะครับโดยประมาณนะอืมถ้า ถ้ามันออกได้แล้วก็ถ้าที่บ้านมันอนุญาตให้ออกนะ อืมธรรมดานะหน้าตาดีเดี๋ยวที่บ้านห่วงนะกูออกไปแล้ว <laughs> ก็เมลจนชู ตัวที่สาม ยังนะ รอตัวที่สามนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะครับถ้าทุ่นมีอาการผมจะล้างตึงแล้วลองวัดดูนะ เดี๋ยวผมจะลองสองแบบนะครับ จะลองล้างตึงแล้วก็วัดกับอีกตัวหนึ่งนะครับจะรอแค่ทุ่นมันกดลงไปแล้วก็เคลียร์สายนิดหน่อยแล้วก็วัดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องวัดสายตึงนะ จะลองดูทั้งสองแบบนะครับแล้วจะดูเซนส์คันมันหน่อยว่าความรู้สึก feel มันจะเป็น มันจะเป็นยังไงมันจะอยู่ไม่อยู่นะครับอืม ลองลองดูนะแต่ว่า กับ กับการที่ล้างตึงและยกอ่ะมันสบายอยู่แล้วอันนี้มันเป็นหน้าที่ของ ยู แอล อยู่แล้วนะครับที่มัน เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้แหละ ยู แอล นะครับล้างตึงๆแล้วก็ยกได้เลยนะมันจะล้างได้ตึงกว่าแน่นกว่า เอ็ม แอล นะครับเพราะว่า มันเป็นคันอ่อนนะครับมันเป็นคันอ่อนนะมันจะล้างแล้วมันตึงโค้งเลยอ่ะ อย่างถ้าเป็น เอ็ม แอล คันตึงๆมันจะล้างตึงได้ประมาณนึงนะครับถ้าเราเอาตึงอีกนิดนึงอ่ะมันจะเด้งนะครับ แต่กับ ยู แอล ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจออาการเด้งนะ แต่ค่อยๆล้างนะไม่ใช่ว่า จับสายรีบเคลียร์พรืดพอตึงแล้วก็ตึงอย่างนั้นเลยมันมันต้องค่อยๆไล่นะยกข้อมือทีละนิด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 นะครับแล้วก็เซนส์มันจะบอกนะครับกับคันคันแนวแนวเนี้ยนะครับเซนส์มันจะบอก บางทีถ้าตัวเบ็ดมันเข้าก้ามนะครับลูดไปที่ก้ามอ่ะ มันจะกึก กึกกึกเลยนะถ้าใครเคยลองรู้สึก feel นี้นะ เพราะว่าก้ามกุ้งมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำน้ำหนามใช่ไหมอ่าตัวเบ็ดนั่นแหละมันจะมันจะลูดกับตัวตัวก้ามมาเลยกึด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 มาเลยนะแต่ถ้าเป็นปาก ส่วนใหญ่จะไม่เจอกึดนะ ถ้าเป็นปากอ่ะอืมมันจะตึงแล้วพอเราชั่งอีกทีหนึ่งมันก็จะตึงนะครับเพราะมันไม่มีอะไรให้ลูดเลยนะมันคือปากแล้วอ่ะนะครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการตกกุ้งวันวันธรรมดานะครับที่ไม่ได้ออกแข่งนะ ก็จะทุ่นมีอาการนะ จะรอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้มันลงไปรอบหนึ่งนะ เห็นไหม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  ผมเมื่อกี้มันลงนะ เอ้า มันลงจริงป่ะเนี่ย ถอนผมวัดเลยนะถ้าถอนอะ ทุ่นถอนนี่ก็ เนี่ยมันมีอาการนะ แต่มันยังไม่กดอะ กดละเดี๋ยวผมจะลองชั่งตึงแล้ววัดดูนะ ปลายสายผมตึงนะตอนเนี้ย วัด อยู่เห็นไหม โอเคเออใช้ได้แต่ยังบอกแหละไม่ใช่อย่างที่บอกเมื่อกี้ดูทรง แป๊บนึงนะ ผมว่ามันขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเราดูที่ปากนะครับจะเห็นเลยนะว่าอาการที่เมื่อกี้มันซอยกินแล้วนะครับยังไงมันก็อยู่นะครับเพราะว่า มันลงดิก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 อ่ะ นั่นแหละ มันซอยกิน เหมือนเดิมเหยื่อ ผมจะใช้แล้วผมค่อยตัดนะครับผมจะไม่ได้นิยมตัดเหยื่อทิ้งเอาไว้นะ อันนี้แล้วแต่นะครับแต่บางคนที่เขาใช้หัวเชื้อเขาก็จะตัดเหยื่อแล้วก็ เอาไปแช่เอาไว้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ ไม่ได้มีหัวเชื้อไงก็เลยไม่รู้จะตัดเหยื่อไว้ทำไมให้มันแห้งนะครับเล่ ตัวที่สาม ผ่านนะครับวันนี้นะอุ้ยเมื่อกี้ลืมเอาไปชั่งนะครับ ส่งทีนึงวัด อ่ะ ทำไมผมถึงต้องถอยให้มันตึงเพราะว่าทรงที่ผมใช้ทรงเบ็ดทรงเนี้ยถ้าจะวัดอ่ะผมต้องลังให้ตึงแล้วถอยส่งคืน มันมันจะไม่เหมือนเซเว่นที่ ที่มันตึงแล้ววัดนะครับตัวนี้วัดไม่ได้อ่ะมันต้องส่งคืนก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตยกกุ้งขึ้นแป๊บนึง เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เมื่อกี้ผมล้างดึงให้มันตึงพอตึงเสร็จทำไมผมถึงไม่วัดในจังหวะแรกนะครับ เป็ดที่ผมใช้น่าจะเป็นทรงแกลนนะอืมถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดถ้ามั่วก็ขออภัยนะเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องอืมพูดตามเขามาอีกทีหนึ่งทรงนี้ผมลองสังเกตแล้วนะครับถ้าเราวัดในขณะที่มันตึงเวลากุ้งมันเดินชนอ่ะล้างตึงแล้ววัดอ่ะไม่อยู่นะครับมันต้องล้างตึงแล้วส่งให้สายหย่อนแล้วค่อยวัดนะครับมันถึงจะอยู่นะ เลยตัวที่สี่เร็วแท้ โอ้โหเห็นไหมว่ามันยังไม่ทันได้เข้าอุ้ยมันยังไม่เอ้าหนีบอีกมันยังไม่ทันได้เข้าปากเลย มันเข้าด้านข้างมันนะ ตัวที่สี่ ใช้ได้นะ ที่สรุปผมเอาคันมาพูดเนี่ยคันที่สองแล้วคันแรกเป็นกินนารีนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะอันนั้นเป็นกินนารีนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองในการรีวิวและก็พูดถึง คันตกกุ้งนะครับอืมไม่ดีทุกคันเลยว่ะ จะมีคันไหนที่กูบอกไม่ดีบ้างวะเนี่ยกระเบลกูเห็นมึง กูเห็นมึงใช้มึงบอกว่าคันนู้นก็น่าใช้คันนี้ก็น่าใช้สรุปกูต้องมีกี่คันวะเนี่ยกระเบลนะ ผมก็พูดตามความรู้สึกนะครับว่าคันมันเป็นแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบเนี้ยนะครับ อืม ส่วนที่บอกว่ามันดีหรือไม่ดีก็มันอยู่ที่คนเอาไปปรับใช้อ่ะนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่นิยมคัน หนึ่งจุดแปด ไม่ใช่ หนึ่งจุดแปด ไม่ดีนะแต่เพียงแค่ว่าผมเป็นคนชอบเล่นเลาะขอบ หน้าบ้านตัวเองนะครับ หลังออกหน้าตะกร้านะครับผมมองว่า หนึ่งจุดห้า ผมสะดวกกว่า หนึ่งจุดแปด แค่นั้นเองอืม แต่ถ้าเกิดไปไปงานกลางๆบ่อเลยนะอืมถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ที่ผมใช้เดิมๆนะอืมผมก็จะได้แต่มองชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าบุญไม่มีคันไปไม่ถึง อืมก็เลยนะมันมีข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะครับไม่เหมือนกันนะ หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดห้า ไม่ตายตัวอยู่ที่เราเลือกใช้งาน บางคนเขาพกสองคันก็มีนะเคยเจอนะ หนึ่งจุดห้า ด้วย หนึ่งจุดแปด ด้วยนะครับเอาไว้เผื่อในในสองกรณีแหละ กุ้งมันเล่นกลางบ่อ เราก็จำเป็นต้องใช้คัน หนึ่งจุดแปด ไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ หนึ่งจุดห้า แล้วยืนถือ แต่ถ้าขยันยืนไม่เมื่อยก็เอานะครับบางคนเขาก็ขี้เกียจยืนไง เดี๋ยวมารอดูตัวที่ห้าแต่อย่างบางคนเขา เขาใช้จนชำนาญแล้วนะครับเขาสามารถล้างตึงและวัดได้เลยนะแต่ผมลองแล้วอ่ะล้างตึงและวัดส่วนตัวผมไม่อยู่นะ ก็เลยต้องส่งสายหย่อนแล้วก็วัด มันจะรู้สึกมั่นใจกว่าโอ้ทุ่นมีอาการ เห็นไหม มันจมลงมานิดเดียวนะผมจะลองวัดแบบสายหย่อนหย่อนดูนะหนึ่งสอง อ่าแต่อาการอย่างเงี้ยมันอย่างที่มันเหมือนตัวเมื่อกี้แหละคือมันกินซอยนะครับมันไม่ใช่ว่า กินแล้วกดลงไปนะครับทุ่นจมลงผิวน้ำนิดเดียวเองนะครับดูยังไงก็รู้ว่ามันซอยกินนะ อืมไอ้บ่อนี่กินหัวใจไก่ดีแท้ เดี๋ยวผมขอกุ้งขึ้นแป๊บนึงตัวที่ห้า หัวใจไก่นะอืมหมดเลยแหละ ไม่เข้าปากนะครับ ตัวนี้นะไม่ได้เข้าปากนะปากมันอยู่นี่อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า ระหว่างที่มันซอยนะครับผมไม่ได้ชั่งให้ตึงนะครับวัดเลยนะพอวัดเลยตัวเบ็ดก็เลยเลื่อนนะครับไปเข้าทางข้างๆปากมันหรือปีมันอะ เลยอืมไซส์ดีเดี๋ยวผมพามาชั่งหน่อยตัวนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่ มาดูสิ ไม่ให้ดู แปดสิบสองแปดสิบสองได้อะไร ได้ใจ แปดสิบสองได้ใจนะบ่อนี้นะใครจะมาก็มา ใจเขาบอก ก็มีรางวัลให้นะกับที่บ่อพี่วุฒินะครับเลขเบิ้ลเลขอะไรไม่รู้อะ โอเคตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะบู้ใช้ได้นะครับกับเวลาตอนนี้เวลา บ่ายสามยี่สิบหกครับเดี๋ยวผมเอาใบเวลาให้ดูนะ ผมมาบ่ายสองสี่สิบนะครับ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะผมห้าตัวผ่านไปแล้วนะครับอืมนี่ ไม่ได้เน้นเลยนะนี่คือมาคุยแต่เรื่องคัน อืมถ้าเน้นแต่เรื่องตกกุ้งนี่ผมว่าต้องมีเป็นโล อืมไม่ได้มองนะว่าตกกุ้งเยอะเก่งนะอืมนะ อืมถ้าเน้นตัวเอาจริงๆเนี่ยผมว่ามีบีเป็นโลนะอืม เลยเดี๋ยวมารอดูนะครับตอนนี้ ห้าบ่ายสามยี่สิบหกนะครับอืมผมเหลืออีกสิบนาทีอ่ะครบชั่วโมง เฮ้ย ใช่ป่าวะเออใช่วะอืมห้าตัวเองนะ เลย รอดูตัวที่หกหน่อยนะครับ แต่วันนี้กุ้งกุ้นทุยกุ้งสิ <laughs> กุ้งค่อนข้างจับนะ แต่ว่ามันลงแล้วก็มันแทบจะไม่ได้ลงมุดจ้วไปอ่ะมันจะลงจากน้ำลงไปแล้วก็เด้ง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 อยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ยเหมือนอาการที่ผมได้มาสองตัว อย่างเงี้ยคือมันซอยเหยื่อกินแน่นอนนะครับมันลงกินชิวเลยนะวัดยังไงก็อยู่แล้วก็ผมจะว่าให้ฟังนะครับถ้าเราตกไปนานๆอ่ะลองเช็คเหยื่อดูนะสีมันซีดเห็นไหม อันเนี้ยมันยังไม่ได้โดนน้ำเห็นไหมอืมความน่ากินมันต่างกันไหมอืมถ้าเราตกไปนานๆแล้วอ่ะเปลี่ยนเลยนะครับถ้ามันไม่เอานะก็เปลี่ยนนะครับอย่าไปประหยัดเหยื่อดูผมใจดิ <laughs> โคตรใจโคตรประหยัดเลย อืมเปลี่ยนเลยนะอืมให้มันสีมันดูน่ากินหน่อยนะครับอืมบางทีสีมันจืดสีมันซีดกลิ่นมันไม่ออกอ่ะนะครับกลิ่นคงกลิ่นคาวมันไม่มีนะ มันไปกับน้ำหมดแล้วอ่ะนะครับกุ้งมันก็ไม่ค่อยสนใจนะอืมลองเปลี่ยนเหยื่อดูมันก็เหมือนตกปลาแหละเช็คเหยื่อนะครับอืมเช็คเหยื่อดูหน่อย อย่างเมื่อกี้เอาขึ้นมาเห็นไหมสีซีดเลย นั่นแหละเพราะว่าแช่เอาไว้นานแล้วนะแล้วก็ รู้สึกผมใช้ตกไปสองตัวนะเหยื่อเมื่อกี้นะครับผมเป็นคนที่ถ้าตกกุ้งแล้วเหยื่อมันไม่ได้หายไปไหนก็จะเอาเหยื่อเดิมอ่ะแต่งทรงให้มันดีๆแล้วก็ หย่อนลงไปใหม่นะครับช่วยตั้งบ่อก็ประหยัดนะเออบ่อก็มีคืนทุนค่าเหยื่อไปวะ อืมรอตัวที่หกผมว่าจะอยู่สักชั่วโมงนึงแหละนะครับอีกไม่กี่นาทีนะจะครบชั่วโมงละ จะต้องกลับไปทำธุระที่บ้านต่อนะครับอืม ยุ่งทั้งวันเลยวันๆเดี๋ยวทำหลายอย่างนะอืมสนุกนะครับแต่ผมชอบนะผมไม่ชอบปล่อยให้ตัวเอง มีเวลานั่งว่างมองท้องฟ้านะครับผมว่ามันไร้ประโยชน์นะครับผมก็เลยชอบหาอะไรทำอย่างเงี้ยแหละเออมันสนุกดีนะ นี่นะอืมทำงานด้วยทำเบ็ดด้วยแล้วก็ทำช่องด้วยอืมตกแข่งกุ้งด้วยกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจานหุงข้าวดีใครได้เป็นผัวได้ประเสริฐสุดเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าตัวนี้ถ้าจะครบชั่วโมงแล้วมันไม่มาเราก็มูฟนะครับก็ มา เดี๋ยวผมมานั่งสรุปให้ฟังกับ Black Panther ด้ามกลม หนึ่งจุดแปด คันนี้นะครับเดี๋ยวภาพชัดๆเดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีนึงนะ ว่า กล่องมันเป็นยังไงแล้วก็ตัวคันชัดๆมันเป็นยังไงนะครับกับ Black Panther หนึ่งจุดแปด คันนี้เป็น ยู แอล ที่น่าใช้นะครับโดยรวมนะ เด้งนะครับผม ลองดูกุ้งนะครับที่ขึ้นมาจากบ่อพี่วุฒินะ ส่วนใหญ่ก็ไซส์แปดสิบ up ทั้งนั้นก็เด้งดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าการ control กุ้งอ่ะผมยังมองว่ามันยังสู้กับคัน เอ็ม แอล ไม่ได้ เอ็ม แอล ก็จะเป็นประมาณคันกลางแล้วกันนะครับการ control กุ้งฉีกออกซ้ายฉีกออกขวา เวลาเราเลี้ยงเก็บมันอ่ะมันค่อนข้างใช้เวลานะมัน control ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นคันอ่อน นะครับแต่คันอ่อนมันก็มีข้อดีนะครับในกรณีที่มันเกี่ยวปีมาเกี่ยวก้ามมาเกี่ยวบางๆอ่ะคันอ่อนมันสามารถ control กุ้งได้มันหลุดยากอ่ะเพราะว่ามันเลี้ยงได้นะมัน มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันห้อยตัวกว่ามันไม่ได้ตึงกระด้างเหมือน เอ็ม แอล นะครับ แต่ถ้า เอ็ม แอล โอกาสที่มันเกี่ยวก้ามมาเกี่ยวปีมาแล้วถ้ากุ้งมันออกแรงเฮือกสุดท้ายอ่ะถีบออกมันมีโอกาสหลุดนะครับ เพราะว่าด้วยตัวคันมันไม่ได้ห้อยตัวเหมือน ยู แอล นะครับ ยู แอล มันข้อได้เปรียบของมันคือ มันห้อยตัวดีกว่านะครับมันสามารถเลี้ยงกุ้งเข้ามาหน้าบ้านได้ได้ ได้ได้ยังไงอะ โอกาสได้ตัวสูงกว่าถ้ามันติดมินเมนะอืมแต่ถ้าเกิดว่ามันเต็มปากอะคันอะไรก็ก็รับจบได้หมดแหละ นะครับส่วนใครอยากได้คันนี้อยากมีเอาไว้ใช้ก็ลองไปหาดูตามในกลุ่มนะครับที่ผมไม่มีนะ อืมเหลือคันเดียวนี่แหละนะครับอืมแล้วก็ ลองไปดูนะครับส่วนราคาก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าหลายคนจะได้ไม่ต้องพิมพ์ถามข้างล่างนะครับแต่ถามพิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้นะครับ ว่าคันมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคันนี้ที่ผมเจอในกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นมือสองทั้งหมดนะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย สี่พัน มันอยู่ที่สภาพด้วยนะครับว่า คันมันผ่านอะไรมาเยอะขนาดไหน นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะกับ การตกกุ้ง กับ อี พี ในรูปแบบที่มาพูดถึงตัวคันนะครับระหว่างเราโม้ทุ่นมีอาการเดี๋ยวผมจะลองชั่งตึงแล้วยกอีกสักตัวหนึ่งผมชอบฟิลเนี้ย แบบนึงนะ อยู่อุ้ย ทำไมกูไม่ได้ปิดคลิปเท่ๆวะนะอืมลูกนี้กูนั่งวัดไปเลยนะอืม เสือกอยากปิดคลิปเท่ๆนะครับอืม ตัวที่หกสรุปไม่ได้อืมชั่วโมงนี้นะครับได้ห้าตัวนะวันนี้นะครับก็สรุปประมาณนี้ใครที่ชอบฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทีแล้วก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ Camel แล้วคันรุ่นนี้เป็นยังไงคันรุ่นนั้นเป็นยังไงถ้ารู้เดี๋ยวมาบอกนะครับอืมแต่ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวด้นสดเอานะผิดถูกไม่รู้แหละพูดพูดไปก่อนนะ โอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดติดตามแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ